มาออกแล้ว ขณะนี้สวีทเลิฟเป็นตัวนำ ซอฟไซเลนเป็นตัวที่สอง และริบบอนที่สาม เพชรทองเงินที่สี่ วิชุดาที่ห้าต่อไปเป็นกำนันจิน ที่โค้งไปสามสวีทเลิฟเป็นตัวนำ และริบบอนเป็นตัวที่สอง เพชรทองเงินที่สาม ซอฟไซแลนด์ที่สี่ วิชุดาที่ห้า ต่อไปเป็นกำนันจิน และมงคลศิริ ที่โค้งไปสองออกทางตรง สวิลเลอร์เป็นตัวนำขณะนี้สวิลเลอร์ยังคงเป็นตัวนำอยู่ และริบบอนเป็นตัวที่สองซาวไซเลนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ซาวไซเลนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้สวีทเลิฟเป็นตัวนำ ซอฟไซเลนเป็นตัวที่สอง และริบบอนที่สาม เพชรทองเงินที่สี่ วิชุดาที่5ต่อไปเป็นกำนันจิน ที่โค้งไป3สวิตเลิฟเป็นตัวนำ และริบบอนเป็นตัวที่2เพชรทองเงินที่3ซอฟไซแลนด์ที่4วิชุดาที่5ต่อไปเป็นกำนันจิน และมงคลสิริ ที่โค้งไป2ออกทางตรง สวิลเลอร์เป็นตัวนำ ขณะนี้สวิลเลอร์ยังคงเป็นตัวนำอยู่ และริบบอนเป็นตัวที่2ซาวอฟไซเลนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ซาวอฟไซเลนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว